ไอ้ไม่หน่อยโทรมาบอกไอ้ไม่หน่อยบอกเฮ็ดหยัง
เจ้าของแค่ยัง
เฮ็ดหยังเจ้าของ
ครับเต
ไปเอง
ง
เต็งกินข้าวแล้วมาเต็ง
โอ้ย
กินแล้วเจ้าของเจ้าของกินหยังล่ะ
โอ้ย
เจ้าของขี้ไอศครีม
เฮ้
เดี๋ยวสครีมเก็บเก็บบ้านหมดไปแล้ว
กินไอติม
เดี๋ยวจะเข้าไปหาลุงลุงอยู่เนี่ย
อ่าแค่นี้เด้อเจ้าของ
คิดฮอดบ่
แค่นี้ก็เด้อเจ้าของ
บ่คิดฮอดอุ๋งอิ๋งคิดฮอด
โอเคจะเอง
โอ้ยพอนอนเหลือยังกินเนาะ
เอ้ย
คิดฮอดเด้อบ้านได้ไหม
ให้หน่อยพ่อนนสาวแตกเลย
ดีไปหน่อย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
คิวอยู่นี่
สดชื่นแล้ว
ห่วงแล้วเน้องมันขึ้นไม่หน่อยน้ำตาไหลแล้วมันจนเห็นมันยืนอยู่หน้าเวทีแหม
โอ้ยจะวันหน้าเวทีนั่นน้ำตาไหลกันเบิดเนาะสุดยอดอีหลี
ใจจิขาด
FC มาอีกแล้ว FC มาอีกแล้วพ่อนุ่น
ว่า
อ่ะ
เพิ่นมาหา
FC ว่าจะไปบางมึงนั่น้
โอ
จ้าจ้าแม่
บางหลายสุดหนึ่งทีมาอีกแล้วคุณหน้าบ้าน
อ่าเอาจุบุญกับรับแขก
จ้า
ทางนี้ก็สู้งาน
จ้าแม่เดี๋ยว
ทำนี่ก่อนเด้ออิงสู้ๆเด้อลูกตั้งใจเอาอันกินยากินหยังให้มันดูแลเจ้าของ
จ้า แม่ก็นอนในเด้อ
เอาเวลาไหนไปนอนแม่ต้องเก็บของมันแล้วก่อน
จ้าจ้านอนพักตัว
อืมแค่นี้แหละ
เอาให้เพิ่นละทั้งนี้น้ำเนี้ย
ต้องลาไปซี่ก่อน
ให้เพิ่น
โอ้ให้ลาแฟนน้ำเนี่ย
ละทั้งนี้น้ำเนี้ย
มันไปแล้วบ่
ไปแล้วเตง
แค่นี้ก็เด้อเจ้าของ
เอ้ย
ผมว่าจะหัวบ่ได้
ช็อตเด็ด
นะ
พ่อ
อืม
รับเตงเหรอ
ครับเตง
นัดเตงนี่เหรออุ้ย
อุ้ยเส้น
พอไปโหลดมาอื้ออยู่ซั่น
พ่อเคยพูดไหม
พอไปโหลดได้นอนบ่ล่ะ
วางสายยัง
อืม
วาง
ล้างสายไปแล้ว
เสียงกวนดังบ่
นิดหน่อย
เสียงกวนนิดหน่อยบ่
อืม
หลับสบายไหมครับ
ไม่เบากว่าพ่อทีตานิด
นิดนึงบ่แต่ว่า แต่ว่าก็มีแต่คนกวนๆเนาะผมยางเข้าไป
หลับแต่
มีแต่เสียงมีแต่
เสียงคำล่า
นี่ดูโตนบ่าวโทนนะ
ทำไมฮะ
อยู่ตรงกลางแม่คนอยู่บนโซฟาคนข้างล่างไหมซ้ายขวา
เออ
ประกบ
ผมเดินเข้าไป โอ้โหสนั่นเลยบ่าวโทนนั่งอยู่อย่างนี้อ๋อพ่อไม่รู้จะทำยังไงเลย
เออเลยเลยติ
ออกไปนอนเต็นท์ข้างนอก รถวิ่งหลับไม่หลับอีกแหมบ่าวโทน
กาแฟบอก
เอาไม่ยุ้ยไปไหน
แม่ยุย
ไอพี่ไอพี่ข้าวเหนียวหมูเสร็จแล้วข้าวเหนียว
เอออยู่นี่ตัวแม่ยุยอยู่นี่
โอ้คุณยายได้อิหยังมา
หมู
เจ้าพุทธกร
กิน
นี่ข้าวเหนียวหมู
แม่ยุยอยู่ข้างนอกคุณคุณพอไปโหลดแม่ยุยอยู่ทั้งคุณ
เจ้าพุทธกร
กำลังจะเฮ็ด
อ๋อแองจี้อยู่ในห้อง
หลายอย่างอยู่
เจะของ
ได้เจ้าของยังหัวคนเจ้าของเนาะพ่อเอก
คนหัวบ่ได้เหรอ
คือหน้าขาวแค่ไม่หน่อย
อิ่มบุญ
เอาไอ้กี่ไปทางไหนล่ะ
เมื่อกี้คิวเจออะไร
กี่มาตื่นบ่
ที่อยู่ในห้องใช่ไหม
ตื่นแล้ว
พักผ่อนพักผ่อน